ดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบมาดูพลังงานของไพ่กันว่าดวงอยากบอกอะไรกับคุณจะเป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้เท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนดูคลิปนี้เสร็จคอมเมนต์ให้ด้วยว่ารับคำทำนายนี้นะคะดวงของคุณในวันนี้พลังงานของไพ่บอกว่า10ถ้วยความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จนะคะเรื่องการเงินความรักใครมีปัญหากับแฟนกลับมาคืนดีแน่นอนไม่ได้เลิกจะได้ปรับความเข้าใจกันใครโสดจะได้เจอคนที่ดีในช่วงนี้ว้าวการเงินมีปัญหาคุณจะแก้ไขปัญหาได้การเงินของคุณกำลังหมุนเวียนไปในทางที่ดีขึ้นมีเรื่องดีๆมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาบางคนจะได้หยิบเงินก้อนในเร็วๆนี้ว้าว10เหรียญค่ะวันนี้ใครรอคอยเงินนะคะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านสำเร็จการเงินแก้ไขปัญหาได้ความรักดีคนอุปถัมภ์ดีมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนในวันนี้นะคะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะขอให้คุณโชคดีแบบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ